วันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตการล้าง ไม้ด้วยน้ำยา CUTEK Pro Clean นะครับ ที่เป็นน้ำยาฟื้นฟูไม้เก่า ให้กลับมาใหม่ ครับ ก็ไม้แผ่นนี้นะครับ เป็นไม้ที่เออเราทาไว้เมื่อตอน ประมาณต้นปีต้นปีนี้ นะครับ แล้วเราก็ทาไปแค่รอบเดียวนะครับ แล้วเราไปตากตากบนหลังคาหลังคาออฟฟิศเลยนะครับ ก็ เออมันก็ซีดลงนะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ลอกล่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาล้างเลยนะครับ จริงๆแล้วมาตรฐานบริษัทเนี่ยมันต้องทาสองรอบนะครับ หมายถึงตัวตัวตัวสีแดงเนี่ยนะครับ ที่ทาเนี่ยมันต้องทาสองรอบ แต่ว่าอันนี้เราทาไปแค่รอบเดียวมันก็เลยซีดไวหน่อย นะครับ เดี๋ยวเรามาล้าง คราบเทากันเลยนะครับ ครับก็เบื้องตอนแรกเราก็เอาไม้เนี่ยนะครับ มาทำให้ชุ่มน้ำก่อนนะครับ น้ำยาเอาแปรงขนนิ่มๆเนี่ยนะครับ จุ่มไปที่น้ำยา น้ำยาฟื้นฟู CUTEK Pro Clean นะครับแล้วเราก็ ขัดไม้ตอนที่ไม้มันชุ่มน้ำเลยนะครับ ครับ ก็จะเห็นคราบดำๆออกมาครับนะฮะ คราบดำๆออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คือคราวนี้ขั้นตอนนี้เราจะต้องทิ้งน้ำยาไว้ให้มันซึมเข้าเนื้อไม้ประมาณสักสิบนาทีครับ แล้วก็เราก็ล้างออก ถ้ามีเครื่องแรงดันน้ำก็ ฉีดออกได้เลย แต่ปรับเป็นหัวสเปรย์นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องแรงดันน้ำเราก็ ใช้น้ำสะอาดนะครับ ใช้น้ำสะอาดทำแบบนี้ก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ทิ้งไว้ยังไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ นี่ทิ้งไว้ประมาณครับ แค่ประมาณ สิบวินาที เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามันต่างแล้วนะครับนะครับ แล้วเราก็รอไม้แห้งแล้วทาได้เลย นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะทาเลยนะครับ ทาเลยโดยที่เราไม่ไม่ฟื้นฟู จะจะดูความแตกต่าง โอเคครับ เดี๋ยวรอไม้แห้งก็ มาทาครับ เออก็ฝั่งนี้เราล้างไว้แล้วครับ แล้วก็ฝั่งนี้เรา จะทาทับเลย อันนี้ตากแดดไว้ประมาณประมาณก็เกือบเกือบปีนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมันซีดไว ก็จริงก็เพราะว่าเราทาแค่รอบเดียวนะครับ อย่างแรกคือเราทาแค่รอบเดียว แล้วตอนเราตากแดดเนี่ย เราตากแดดแนวแนวราบนะครับ มันก็เลย มันก็เลยไปเร็วกว่าแนวตั้งนะครับ ถ้าแนวตั้งจะอยู่ได้นานกว่า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทาแผ่นฝั่งที่ฟื้นฟู แล้วก็ฝั่งที่ไม่ได้ฟื้นฟูนะครับ ดูความต่างเผื่อเป็นทางเลือกให้กับ ลูกค้านะครับ เราก็ทาไปแบบหมาดๆครับ เรา ทาแบบหมาดๆเหมือนเดิมครับ